สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของอู่หรรษาค่ะ วันนี้พามาดูรุ่นยอดฮิตนะคะ ติดตลาดค่ะที่ขาดไม่ได้เลย ปีนี้ลูกค้ารับกลับไปใช้งานกันจำนวนมากนะคะ ตัวนี้เป็นเมกาหัวเดี่ยวค่ะ เครื่องคู่ตัวเป็นเครื่อง JO7E นะคะ 210 แรง เทอร์โบ common rail นะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกพร้อมใช้งานค่ะ เตรียมพร้อมเดินทางส่งมอบนะคะ ลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตามสั่งนะจัดให้นะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างทุกจุดทุกมุมเนาะตัวนี้เป็นสีเทามุกเอฟเฟกค่ะ สเปคกระบะ3เมตร80ระแนง3ไม้เสาสูงอยู่ที่ 85 นะคะ ลูกค้า ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ ชุดแต่งสวยๆนะคะ จัดเต็มตามภาพค่ะ คันนี้จบที่ราคา 730,000 บาท พร้อมทะเบียนพร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้า เป็นราคาเงินสดจัดไฟแนนซ์ก็ได้หรือว่าธกส.ก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอยากได้แบบไหนนะคะปรึกษาพูดคุยได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 นะคะ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้อยากดูแบบไหน เป็นรุ่นไหนสเปคไหนนะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้พามาดูนะคะคันนี้นะคะ เตรียมพร้อมเดินทางนะสวยๆอีกคันหนึ่งค่ะ3เมตร80หัวเดี่ยวค่ะ สีเทามุกเอฟเฟกต์นะคะ ตามภาพเลย ดูข้างๆเต็มคันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูงานภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ข้างประตูก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ มีปังตอครอบขาอ่อนนะคะ แล้วก็แผ่นอะคริลิก ตัว รองใต้กระจกนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียม แล้วก็มีบันไดหัวเก๋งด้วยนะคะ หัวเดี่ยวค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาค่ะ ก็จะเป็นดำหมดเลย หุ้มเป็นหนังแต่ว่าเอาเป็นสีดำล้วนนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างล่างข้างบนนะคะ ถอดซักล้างให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ3เมตร80เซนนะคะ งานช่วงล่างก็จะเป็นแบตใหม่ให้2ลูกกรองดักน้ำนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยางเป็นยาง825ขอบ16กระทะมีคิ้วนะคะ เป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นค่ะ ตามนี้ งานสวยเลยนะคะ เดี๋ยวดูข้างๆเต็ม ทรงฝาท้ายก็จะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะลูกค้า ใช้เหล็กหน้า4นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ตัวปิดแผ่นฝาท้ายก็จะเป็นเหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่15มิลให้นะคะ ไฟเป็น LED ค่ะ กันหงายนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย หูช้างคู่นะคะตะขอหน้าหลังลากจูงค่ะ เราใส่ให้ลูกค้าทุกคัน แถมไปพร้อมใช้งานเนาะ ติดไม่ติดก็แถมให้นะคะ ลูกค้า อีกข้างหนึ่งนะคะ สีสวยคมชัดมากๆนะคะ ลูกค้ารถตัวจริงสวยมาก ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหาอยู่แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ทางพาดตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวดูงานฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งท่อนะคะคันนี้จะเป็นท่อแฝด3ตามภาพเลย เก็บงานให้ลูกค้าละเอียดเงาวิ้งวับประมาณนี้นะคะ แต่ด่วนติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ แหนบเสริมให้เพิ่มใช้พร้อมใช้งานข้างหลังก็จะอยู่ที่คันนี้8ตัวนะคะ ลูกค้า แผ่นสะท้อนแสงสีเหลืองจากกรมขนส่งนะคะ เราก็ติดให้พร้อมใช้งานค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ได้ดูได้ชมเนาะพี่ๆในต่างแดนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะถ้าสนใจรถดั้มสักคันนึงอยากจะรับไปไว้ดูแลบ้างนะคะ โทรสอบถามได้หรือว่าจะแอดไลน์ปรึกษาพูดคุยได้เลยนะคะ ยินดีบริการนะคะ ตลอดเวลาเนาะชอบแบบไหนก็มาเลือกได้สั่งได้นะคะ มีมากมายหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นหัวลากคัสซีก็มี หรือเป็นโซนพร้อมใช้งานก็จะมีบ้างเป็นบางคัน อย่างเช่นคันนี้ ลูกค้าได้จับจองนะคุยกันผ่านทางไลน์นะคะ เราก็จะถ่ายให้ลูกค้าได้ดูทุกมุมเนาะไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องยนต์คัสซีสตาร์ทให้ฟังเสียงเนาะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเดินทางไปใช้งานที่อำเภอสำโรงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลูกค้าได้จับจองนะคะ ประมาณ ไม่ถึงเดือนค่ะคันนี้ก็เสร็จพร้อมรับกลับไปใช้งานได้ประมาณ3อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่สั่งจองเป็นหัวคัสซีค่ะ ขอให้ลูกค้าของเรานะคะ มารับแล้วก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการใดๆของลูกค้าขอให้มีงานหลั่งไหลเยอะๆเข้าหาเยอะๆไปขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ คิดหวังสิ่งไหน ขอให้ลูกค้าของเราสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาค่ะเผื่อมีคันที่2ที่3ตามมาอยากรับไปใช้งานก็แวะมาอุดหนุนจับจองได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับ ยินดีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านดุจญาติมิตรของเราเองเนาะไม่สวยไม่หล่อจริงไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่ออกจากอู่ไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ฝากทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่เข้ามาผ่านเข้ามาได้รับชมติดตามเนาะฝากอู่หรรษานะคะ อู่เล็กๆ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะ เปิดดูทางผลงานของเราได้เลยทาง Facebook นะคะ อู่หรรษารถ6ล้อดำสวยนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจอู่หรรษารถ6ล้อดำได้เลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ติดต่อติดตามได้ทั้ง3ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube 4ช่องทางก็แล้วกันเนาะ YouTube Facebook นะคะแฟนเพจแล้วก็ TikTok ค่ะ อู่หรรษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเข้ามาใหม่ หรือว่ารถที่เราส่งมอบให้ลูกค้า หรือว่าทำสีเสร็จมาตกแต่งเราก็จะอัปเดตให้ได้ชมทุกๆคันนะคะ ชอบแบบไหนสเปคไหนลูกค้าโทรมาพูดคุยได้หรือแวะมาเยี่ยมชมได้ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองได้ที่อู่หรรษาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ